Dragon Crew Go Idle RPG เปิดให้บริการในสโตร์ไทยแล้ว Dragon Crew Go Idle RPG คือเกมแนว Idle RPG ที่ให้คุณรับบทเป็นปรมาจารย์มังกรผู้ยิ่งใหญ่ ที่ต้องเรียกและสะสมมังกรหลากหลายสายพันธุ์มาสร้างทีมสุดแข็งแกร่ง เพื่อผจญภัยและต่อสู้ในโลกแฟนตาซีอันว่างเปล่า โดยมีระบบ Auto Battle และ AFK ที่ช่วยให้มังกรของคุณเก่งขึ้น และได้รับรางวัลแม้ตอนที่คุณไม่เล่นตัวเกม ยังมีระบบ Gacha ที่เปิดโอกาสให้คุณได้อุปกรณ์และสกิลพิเศษ เพื่อเพิ่มพลังมังกรของคุณนอกจากนี้ยังมีการต่อสู้กับบอสมังกรสุดโหดในดันเจียน และสถานที่ต่างๆ ที่ต้องใช้กลยุทธ์วางแผนทีมอย่างรอบคอบ พร้อมทั้งระบบล่ามังกรในตำนานและสร้างเหมืองมังกร เพื่อเก็บทรัพยากรเสริมความแข็งแกร่ง ทำให้เกมนี้เหมาะสำหรับคนที่ชอบสะสมตัวละครเล่นเกมแฟนตาซี และชอบความสะดวกสบายของระบบเล่นอัตโนมัติแบบ AFK ที่ช่วยให้สนุก และพัฒนาทีมได้แม้ไม่ได้อยู่หน้าจอเกมตลอดเวลา